นมัสเตค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัพวิดีโอ อัปเดตวิดีโอมาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ไป holiday ที่ฝรั่งเศสมา ต้องบอกว่ากินแบบจัดหนักมากๆค่ะ วันนี้ก็เลย จะมารีดเอาน้ำหนักเดิมกลับมา เอาสัดส่วนเดิมกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยการฝึกโยคะแบบ Power Flow Yoga นะคะ ซึ่งการฝึกในวันนี้เนี่ย เราจะใช้เวลาสั้นๆ แค่ สิบนาทีจะลดน้ำหนักหรือว่าเบิร์นไขมันแบบเร่งด่วนนะคะ ห้ามพลาดวิดีโอในวันนี้นะคะ สิบ นาที เป็น สิบ นาทีที่แบบว่าได้เหงื่อแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มด้วยยืนที่ด้านบนของเสื่อ หายใจเข้าและหายใจออกโฟกัสที่ลมหายใจนะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกค่อยๆพับลำตัวลง หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทาง งอเข่าและ ก้าวเท้าทั้งสองข้างไปทางด้านหลังสู่ High Plank ค้างที่ High Plank สัก ห้า วินาทีเพื่อวอร์มร่างกาย หายใจเข้า และหายใจออกค่อยๆลดลำตัวลงไปที่จัตุรังกา ถ้าหนักเกินไปวางเข่าช่วย หายใจเข้าขึ้นมาที่ Upward Facing Dog และหายใจออกยกสะโพกกลับไปที่ Downward Facing Dog ยืดผ่อนคลายหลังขาและหัวไหล่สักครู่ค่ะ จากนั้น ยกส้นขึ้น งอเข่า และก้าวเท้าทั้งสองข้างไปทางด้านหน้า หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทาง หายใจออกพับตัวลงค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวยืนขึ้นช้าๆ หายใจออกมือมาที่หน้าอก จากตรงนี้นะคะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นฟ้างอเข่า สู่ท่า Chair Pose หายใจออกพับตัวลง หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทาง งอเข่าและก้าวเท้าทั้งสองข้างไปทางด้านหลังสู่ท่า High Plank หายใจออกจาตุรังกา หายใจเข้า Upward Dog และหายใจออกยกสะโพกกลับไปที่ Down Dog ค่ะ สุริยนมัสการบีนะคะ ก้าวเท้าซ้ายไปทางด้านหน้างอเข่ายกมือทั้งสองข้างขึ้น Warrior One หายใจเข้า หายใจออกวางมือทั้งสองข้างลงกับพื้น ก้าวเท้ากลับไป หายใจออกไปที่จตุรังกาค่ะ หายใจเข้า Up Dog และหายใจออก Downward Facing Dog หายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปทางด้านหน้างอเข่ายกมือทั้งสองข้างขึ้นฟ้าสู่ท่า Warrior One หายใจออกวางมือทั้งสองข้างลงกับพื้น ก้าวเท้ากลับไป หายใจออกจตุรังกา หายใจเข้า Upward Facing Dog และหายใจออก Downward Facing Dog จากนั้นนะคะก้าวไปที่ด้านหน้าของเสื่อ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทาง หายใจออกพับตัวลง หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นงอเข่า Chair Pose และยืนขึ้นหายใจออก เราจะกลับไปที่สุริยนมัสการบีอีกหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นงอเข่า Chair Pose หายใจออกพับตัวลงค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทาง งอเข่าและก้าวเท้าทั้งสองข้างไปทางด้านหลัง High Plank ครั้งนี้นะคะ Push up หนึ่งครั้งก่อนและไปที่จตุรังกา หายใจเข้า Upward Facing Dog และหายใจออก Downward Facing Dog รอบนี้เราจะก้าวเท้าขวาไปทางด้านหน้างอเข่านะคะ ยกตัวยกมือทั้งสองข้างขึ้น ฟ้าหายใจเข้า Warrior One หายใจออกวางมือทั้งสองข้างลงที่พื้น ก้าวเท้ากลับไปจตุรังกา Push up หนึ่งรอบ และจตุรังกา Upward Facing Dog หายใจเข้า หายใจออก Downward Facing Dog เราจะไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ก้าวเท้าซ้ายนะคะ ไปทางด้านหน้าหายใจเข้ายกมือขึ้น Warrior One หายใจออกวางมือที่พื้น ก้าวเท้ากลับไป Push up หนึ่งรอบค่ะ และกลับไปที่จตุรังกา หายใจออก หายใจเข้า Up Dog และหายใจออกนะคะ ยกสะโพกกลับไปที่ Down Dog ครั้งนี้ลองยืดอยู่ในท่า Down Dog ให้ลึกขึ้นนะคะ จากนั้นยกส้นเท้างอเข่า และ ก้าวไปทางด้านหน้าของเสื่อ หรือกระโดดไปทางด้านหน้าของเสื่อ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทาง หายใจออกพับตัวลง และหายใจเข้า กลับไปที่ chair pose ยกมือทั้งสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออกพับตัวลง หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทาง และก้าวเท้าทั้งสองข้างไปทางด้านหลังสู่ท่า High Plank จาตุรังกา หายใจออก และหายใจเข้า Upward Facing Dog หลังจากนี้จะหนักขึ้นนิดนึงนะคะ เราจะเริ่มด้วยการตั้งนิ้วเท้าขึ้น ทั้งสองข้าง ยกลำตัวขึ้นเหนือพื้น จากนั้นเราจะกดหน้าอกลงไปอยู่ที่ท่าจตุรังกา และดึงขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า เยี่ยมมากเลยค่ะ วางเข่าลงนะคะ และยกสะโพกกลับไปที่ downward facing dog หายใจเข้าและหายใจออกลึกๆนะคะ เตรียมเข้าสู่ท่าต่อไปด้วยการก้าวเท้าซ้ายไปถึงด้านหน้างอเข่ายกแขนทั้งสองข้างขึ้นสู่ท่า warrior one จากนั้นเราจะก้าวเท้าข้างหลังตามขึ้นไปทางด้านหน้า และเปลี่ยนจาก warrior one เข้าสู่ท่า warrior three สามารถค้างอยู่ใน warrior three ได้ หรือว่าจะ challenge กว่าก็คือย่อเข่าเหมือน squat สอง สาม และสี่ จากนั้นวางเท้าหลัง ลงกับพื้น กลับสู่ท่า warrior one อีกหนึ่งรอบ วางมือทั้งสองข้างลงกับพื้น ก้าวเท้ากลับไปที่ plank push up หนึ่งรอบ หายใจออกจตุรังกา หายใจเข้า upward facing dog และหายใจออก downward facing dog อีกหนึ่งข้างนะคะ ก้าวเท้าขวาไปทางด้านหน้า warrior one จากนั้นเท้าหลัง ขาหลังตามขึ้นไปค่ะ จาก warrior one เหมือนเดิมเลย เข้าสู่ warrior three สามารถค้างอยู่ที่ warrior three หรือ challenge ด้วยการ squat หนึ่ง สอง สาม และ สี่ โอเคค่ะ จากนั้นเราจะวางเท้าหลังลงกับพื้น สู่ท่า Warrior One อีกหนึ่งรอบ หายใจเข้า หายใจออกวางมือทั้งสองข้างนะคะ ลงกับพื้น ก้าวเท้ากลับไปที่ High Plank Push up หนึ่งรอบค่ะ หายใจออกจาตุรังกา หายใจเข้า Upward Facing Dog และหายใจออก ดึงสะโพกกลับไปที่ Downward Facing Dog จาก Down Dog นะคะ เราจะก้าวเท้าทั้งสองข้างยาวๆเลยไปที่ด้านหน้าของเสื่อ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทางค่ะ หายใจออกพับตัวลง หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นงอเข่ากลับไปที่ Chair Pose จาก Chair Pose นะคะ เราจะกลับไปที่ Warrior Three สลับกับ Chair Pose ซ้ายและขวา นะคะ เตรียมตัวค่ะ เริ่มที่ Warrior Three ข้างขวา หนึ่ง กลับไปที่ Chair Pose Warrior Three ข้างซ้าย สอง และกลับไปที่ Chair Pose ค่ะ Warrior Three ขวา สาม Chair Pose Warrior Three ซ้าย สี่ Chair Pose Warrior Three ห้า Chair Pose Warrior Three หก Chair Warrior Three เจ็ด Chair Warrior Three แปด และ Chair Pose หายใจเข้าและหายใจออกลึกๆ ค้างสักครู่ค่ะ จากนั้นค่อยๆพับลำตัวลงหายใจออก หายใจเข้าโยกลำตัวขึ้นครึ่งทาง งอเข่าทั้งสองข้างและก้าวเท้าไปทางด้านหลังสู่ High Plank ใจออกจตุรังกาและหายใจเข้า Upward Facing Dog เราจะทำวิดพื้นในท่า Upward Dog อีกหนึ่งเซตนะคะ ตั้งนิ้วเท้าขึ้น และกดลำตัวลง หนึ่ง สอง สาม ถ้าหนักไปวางเข่าช่วยนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด เยี่ยมมากเลยค่ะ โอเคค่ะ วางเข่าลง release ขาทั้งสองข้าง และยกสะโพกขึ้นสู่ท่า downward facing dog หายใจเข้าและหายใจออกลึกๆ ผ่อนคลายนะคะ ในท่า down dog สักครู่ ตอนนี้บางคนอาจจะหายใจแรงมากนะคะ ค่อยๆวางเข่าลงและ พักอยู่ในท่า Child Pose นะคะ Release ร่างกาย Relax ร่างกาย หายใจเข้าและหายใจออก ค่อยๆผ่อน ให้ลมหายใจของเราหายใจช้าลงนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ สิบ นาทีผ่านไปเร็วมาก จบแล้วนะคะสำหรับคลาส Power Flow Yoga หวังว่าโยคะในวันนี้นะคะ จะช่วยให้หลายๆคนเบิร์นไขมัน สำหรับใครที่รู้สึกว่าเร็วไปนะคะ ค่อยๆดูไปทีละสเต็ปแล้วค่อยๆฝึกไปทีละสเต็ปนะคะ รับรองว่าในที่สุดแล้วก็จะสามารถทำตามได้ครบทุกขั้นตอนแน่นอน สามารถค้างอยู่ในท่า Child Pose นานเท่าที่เราต้องการ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ร่วมฝึกโยคะร่วมกัน นมัสเตค่ะ